ริบบิ้นชาตรีก็น่ารักนะคะ มีสาลิกาลิ้นทองสาลิกาลิ้นทองนะคะ สนสามใบสนสามใบนะคะเพื่อนๆดูสนสามใบนะคะก็เลยให้เพื่อนๆดูต้นไม้ค่ะดูต้นไม้ค่ะดูต้นไม้นะคะดูต้นไม้ค่ะ สวยมาก ยายไปยังไม่ทันถึงเบญจมาศค่ะยายมาอยู่ตรงกุหลาบก่อนค่ะกุหลาบก่อนนะคะ สวยมากเลยผ่านก็ให้ Facebook เขาลบไปเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ ยายอยากให้เพื่อนเจอความสวยของดอกไม้ค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะสวยมากอิสริยาค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะยายคงจะประมาณสัก20 นาทีค่ะมุมนี้ค่ะยายก็เลยอยากแบ่งปันเพื่อนๆก็เลยถ่ายทอดสดความสวยของดอกไม้ค่ะดูสีเหลืองนะคะดูสีเหลืองค่ะ ค่ะ สวยมากสวยมากเลยค่ะยังไม่ถึง ตรงเบญจมาศนะคะจะพาชมตรงนี้ก่อนค่ะว่าแต่ละต้นสวยยังไงค่ะ อันนี้ส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดค่ะเข้ากล้องไหมคะตรงนี้ค่ะเขาขายต้นไม้ค่ะ สวยมากค่ะสวยมากวันนี้สีม่วงต้องถ่ายทางนี้ค่ะจะได้เห็นสีม่วงค่ะต้นไม่แพงนะคะไม่แพงค่ะ ค่ะ สวยมากสวยมากค่ะ
อีกหนึ่ง กิจกรรมนะคะที่พลาดไม่ได้เลยในงานเบญจมาศบานของเรานะคะก็จะถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาชมดอกไม้กับยาย ยายเห็นเขาสวยก็เลยอยากถ่ายทอดค่ะว่า สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ ยายปิ๋วมาเที่ยวงานเบญจมาศค่ะเบญจมาศ2514ของวังน้ำเขียวสีขาว ค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะตอนนี้มีคุณอโนไทยกับคุณอิสริยานะคะ ยายพาชมกุหลาบค่ะกุหลาบ ค่ะยายมางานดอกไม้ค่ะคุณยายกับหลานค่ะยายมางานดอกไม้ค่ะก็เลยพามาดูดอกไม้ค่ะนี่ดอกไม้นะคะ ต้นไม่แพงนะคะไม่แพงค่ะ ค่ะ สวยมากสวยมากค่ะ นี่สีม่วง สีม่วงนี่เขาเรียกว่าบลูซันเวียค่ะบลูซันเวียนะคะบลูซันเวียค่ะดูภาพปิดก่อนยายจะถ่ายภาพนิ่งแล้วค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะอันนี้วังน้ำเขียวนะคะวังน้ำเขียวงาน เบญจมาศบานอันนี้คือวังน้ำเขียวนะคะวังน้ำเขียวค่ะ เขามีงานของเบญจมาศบานค่ะงานเบญจมาศดูค่ะ ค่ะ ลักเล่สวยมากเลยค่ะลักเล่สวยมากเลย ค่ะ สวยมากเลย ชอบค่ะชอบ สวย ดูพริกนะคะขนาดพริกยังสวยเลยพริกอันนี้พริกนะคะพริก ค่ะสวยมากค่ะคุณอโนไทยสวยมากก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะกี่นาทีละ โอเค สวยมากสวยมาก ค่ะ เบญจมาศละค่ะแต่ยายไปยังไม่ถึงเบญจมาศนะคะคุณอโนไทย ยายมาตรงที่เขาขายดอกไม้ก่อนชอบค่ะชอบค่ะเดี๋ยวให้ดูกุหลาบค่ะอันนี้คือบรรยากาศการขายต้นไม้ข้างในนี้นะคะคือเขาขายต้นไม้ค่ะขายต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูดอกลักเล่นะคะสีขาว ค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะตอนนี้มีคุณอโนไทยกับคุณอิสริยานะคะ ยายพาชมกุหลาบค่ะกุหลาบ ค่ะ ราคาเขาก็ไม่แพงนะคะดูหน้าวัวค่ะหน้าวัวต้น สวยมากค่ะค่ะเห็นไหมคะกุหลาบสวยมากเลยกุหลาบสวยมากสวยมากค่ะ ค่ะอันนี้เป็นกุหลาบนะคะกุหลาบค่ะเลยค่ะสวยมากเลยค่ะสวัสดีนะคะนี่อันนี้เขาชื่อ Happiness ค่ะให้ Happiness นะคะ Happiness ค่ะค่ะสวัสดี สวยมากสวยมากเลยค่ะสวยมาก นี่ไข่มุกอันดามันก็เลยให้เพื่อนๆดูต้นไม้ค่ะดูต้นไม้ค่ะดูต้นไม้นะคะดูต้นไม้ค่ะ สวยมากดอกอะไรจะดอกอะไรเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวให้ดูชื่อนะคะเราจะได้รู้จักชื่อมันว่าเขาชื่อดอกอะไร ค่ะเขามีชื่อค่ะเขามีชื่อ พุดน้ำผุดนะคะนี่ค่ะไม่เคยเห็นค่ะ สวยมากเลยสวยมากเลยค่ะสวยมากสวยมาก ค่ะสวยจริงๆค่ะสวยจริงๆค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ยายมาวังน้ำเขียวค่ะวังน้ำเขียวค่ะมาดูต้นไม้ค่ะมาดูตรงเขา สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ ยายปิ๋วมาเที่ยวงานเบญจมาศค่ะเบญจมาศ2514ของวังน้ำเขียว ค่ะ สวยมากเลยนะคะนี่อันนี้สีชมพูค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ สวยมากสวยมากนะคะสวยมากอยากให้เพื่อนๆชมความสวยของดอกไม้นะคะ โซนนี้เป็นโซนดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบ ค่ะ ค่ะม่วง ค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ดอกต้นไม่แพงนะคะไม่แพงค่ะ ค่ะ สวยมากสวยมากค่ะ สวยมากค่ะสวยมากที่วังน้ำเขียวค่ะที่วังน้ำเขียวค่ะ ค่ะวังน้ำเขียวค่ะ สวยมากเลยค่ะ ยายมาตรงกุหลาบค่ะสวยมากกุหลาบ ค่ะสีออกม่วงสีออกม่วงนะคะค่ะ ค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หรือหากท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลนะคะ
สวยมากเลยค่ะสวยมากสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ทรายค่ะ สาวสันทรายนะคะสาวสันทราย ค่ะ คนเยอะค่ะคนเยอะค่ะปิดก่อนยายจะถ่ายภาพนิ่งแล้วค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะอันนี้วังน้ำเขียวนะคะวังน้ำเขียวงาน เบญจมาศบาน สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ ยายปิ๋วมาเที่ยวงานเบญจมาศค่ะเบญจมาศ2514ของวังน้ำเขียวค่ะ อยากให้เห็นดอกไม้สวยๆนะคะดอกไม้สวยๆค่ะค่ะ สวยมากค่ะค่ะ ทายสวัสดีค่ะยายมาดูตรงที่เขา ขายต้นไม้เข้ากล้องไหมคะเข้ากล้องไหมค่ะ สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆ อันนี้งานวังน้ำเขียวนะงานวังน้ำเขียวตัวนี้นะคะว่ามันชื่ออะไรนี่ยายก็เพิ่งเคยเห็น ดูสีนะคะโอ้ชื่อวาซาเวียค่ะ อ๋อดูสิดอกเขาสวยมากเลยค่ะเลยให้เพื่อนๆดูต้นไม้ค่ะดูต้นไม้ค่ะดูต้นไม้นะคะดูต้นไม้ค่ะ สวยมากสวยมากค่ะอันนี้ยายอยู่วังน้ำเขียวนะคะวังน้ำเขียวค่ะวังน้ำเขียวค่ะ ค่ะพาดูดอกไม้ค่ะพาดูดอกไม้อิสริยาค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะยายคงจะประมาณสัก20 นาทีค่ะมุมนี้ค่ะยายก็เลยอยากแบ่งปันเพื่อนๆก็เลยถ่ายทอดสดความสวยของดอกไม้ค่ะรวมก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยายพาเดินชมเลยนะคะว่าดอกไม้สวยขนาดไหนยายยังไปไม่ถึง ยายไปยังไม่ทันถึงเบญจมาศค่ะยายมาอยู่ตรงกุหลาบก่อนค่ะกุหลาบก่อนนะคะ สวยมากเลย สวยทุกๆดอกเลยนะคะสวยทุกๆดอกค่ะเดี๋ยวมีมุมนี้อีกค่ะมีมุมนี้ ค่ะ ยายมาตรงกุหลาบค่ะสวยมากกุหลาบ ค่ะสีออกม่วงสีออกม่วงนะคะค่ะ สวยยังไงค่ะ สวยมากเลยค่ะกุหลาบ งานเบญจมาศบานนะคะงานเบญจมาศบานค่ะ แต่ยายยังไปไม่ถึงเบญจมาศหรอกค่ะยายอยู่ตรงเขาขายต้นไม้ค่ะเหมือนดอก โหสวยมากเลยค่ะนี่สวยมากเลยดอก ไม่เคยเห็นค่ะต้นนี้ไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยเห็น ดูสีเหลืองนะคะดูสีเหลืองค่ะ ค่ะ สวยมากสวยมากเลยค่ะนะคะ วังน้ำเขียวค่ะวังน้ำเขียว ยายจะพาชมมุมที่เขาขายดอกไม้นะคะไม่แพงเลยนะคะเดี๋ยวพาชมเลยนะคะ ทรายค่ะ สาวสันทรายนะคะสาวสันทราย ค่ะ คนเยอะค่ะคนเยอะค่ะค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หรือหากท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลนะคะ
ดอกแปลกๆค่ะดอกแปลกๆค่ะ บรรยากาศในงานนะคะสวยมากค่ะอันนี้คืองานก็เลยให้เพื่อนๆดูต้นไม้ค่ะดูต้นไม้ค่ะดูต้นไม้นะคะดูต้นไม้ค่ะ สวยมากสวยจริงๆค่ะสวยจริงๆ อันนี้งานวังน้ำเขียวนะงานวังน้ำเขียวงานเบญจมาศบานนะคะงานเบญจมาศบานค่ะ แต่ยายยังไปไม่ถึงเบญจมาศหรอกค่ะยายอยู่ตรงเขาขายต้นไม้ค่ะงานเบญจมาศบานนะคะงานเบญจมาศบานค่ะ แต่ยายยังไปไม่ถึงเบญจมาศหรอกค่ะยายอยู่ตรงเขาขายต้นไม้ค่ะเข้ากล้องไหมคะตรงนี้ค่ะเขา